ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านกันนี่ อันอย่างแรกก็จะมีอันนี้นะ เอาไว้แล้วก็จะเอาทำอย่างเงี้ย จิ๊บคีบได้คีบจิ๊บนี่เย้ได้ตุ๊กตากระต่ายแล้ว ได้เวลาเก็บแล้วก็เริ่มเก็บตรงนี้จิ๊บ แล้วนะเราจะไปดูอย่างอื่นนะคะแล้วก็จะมีกล่องสุ่มให้เลือกที่เราทำเองเลย จริงๆแล้วนะกล่องสุ่มอันนี้นะจะอยู่ตรงนู้นนะแต่เราเอามาเล่นเพราะนี่เอามาไว้ตรงนี้แล้วนี่คือน้องหมูนะ เราต้องเปิดกัน ว้าวมีมีของให้สุ่มด้วยมีสีแดงไงได้สีแดง แล้วก็มีสีนี้ด้วยทุกคนนี่สีชมพูเป็นรูปหัวใจนะคะทุกคนแล้วก็เราจะไปดูน้องหมีกันนี่นะ แล้วก็ขอพนักงานค่ะขอ ขอของเลยค่ะ ได้จ้ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ นี่ พนักงานให้ของเราแล้ว แล้วเขาไปกัน ขอบคุณจากพนักงานขอบคุณจ้ะจริงๆแล้วมันหล่นตรงนี้แล้วก็เลยเข้าไปแล้วก็ แล้วก็แล้วก็เลยเข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วก็ทำ ใหม่ ได้กัน เราจะดูซิว่าเราได้อะไร จะได้อะไรนะ ฮะได้นี้ไง ทุกคน เราต้องมาดูกัน เราได้อะไรอ๋อนี่ไงทางเข้า ทางเข้าเลยทางเข้าบ้านเรานี่ไง ไง ไปทุกคนไปกัน เข้ามาทางง่ายแล้วว้าวมีตุ๊กตานอนอยู่แต่ต้องเงียบๆไว้ เดี๋ยวตุ๊กตาจะตื่นแล้วก็นี้นะ เราไปดูข้างนอกกัน เขาจะมีอะไร ว้าวมีชั้นขึ้นบันไดด้วยเราจะขึ้นบันไดกันทุกคนเดียว อุ้ยลืมรีวิวอะไรเลยลืมรีวิวของ ทุกคนเราต้องเอ๊บเอ๊บเข้าไปขบวนขบวนก็จะมีอันนี้นะ ให้เข้าไปได้นะ เข้าไปกันอึ๊บ นี่ เข้าไปแล้ววิวข้างบนโคตรสวย เลย เราลงมาแล้ว เราจะออกกันออกกัน ไปดูชั้นไปดูชั้นบนกันทุกคน ขึ้นไปเราขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาอีกชั้น ขึ้นมาอีกชั้นว้าวว้าว เกือบตกเนี่ย ว้าว สวยมากมีโดเรมอนฝั่งนี้เขาขายของ ฉันขายของเหมือนกัน ไปกันไปกัน เราเราว่าดูตรงนี้ก็ดีนะ เราจะไปตรงไหนต่อกันอ๋อลืมไป ลืมให้ดูเลยทุกคนว่ามีอันนี้ด้วย แล้วก็จะ แล้วก็จะไปดูอีกอุ้ยลืมลืมให้อาหารปลานะ นี่นะอาหารปลาก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วตักมาแบบนี้นะจะหยิบจริงๆนะโนนะ แล้วทำอย่างนี้จึ๊บ จึ๊บ อร่อยปลาอร่อย ไปกัน ไปดู ไปดูชั้นบนชั้นต่อไปกันนี่ ชั้นต่อไปก็จะมีอันนี้เลย คน เสร็จแล้วนะแล้วก็เอานี้ไปคืน ไปคืนพนักงานด้วย พนักงานใช่ค่ะขอมาคืนแล้ว จึ๊บจึ๊บ จึ๊บรอแป๊บนะ จึ๊บ จึ๊บเสร็จแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนะ <laughs> ค่ะ บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จบไปแล้วนะคะ กับรีวิวปราสาทของกันนะคะทุกคนจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย